สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับป้าอ้วนอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ป้าอ้วนสิพามาเฮ็ดยำผ้าขี้ริ้วค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ ส่วนผสมก็มี ขั้นตอนหลักๆ ก็ผ้าขี้ริ้ว ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักหอมเป ผักชีใบเลื่อยนะคะเนาะ แล้วก็มีพริกซอย มีพริกหั่นค่ะ เป็นอย่างนี้เนาะ อันดับแรกนะคะเนาะ ป้าอ้วนก็จะใส่มะนาวค่ะ ใส่มะนาวลงไปเลย ใส่มะนาว แล้วแต่ผู้กินส้มกินบ่ส้มเนาะค่ะ ป้าอ้วนจะใส่ประมาณหน่วยหนึ่งค่ะ บักนาว ใส่บักนาว แล้วก็คนค่ะ คน ขั้นตอนต่อไปป้าอ้วนจะใส่ข้าวคั่วนะคะ สูตรป้าอ้วนเด้อค่ะเด้อ สูตรไผสูตรมัน หอมๆ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว ใส่บักเผ็ดค่ะ พริกป่น ช้อนหนึ่งพอพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลา นิดหน่อย ป้าอ้วนจะใส่ปลาแดกด้วยค่ะ กินหยังก็บ่แซ่บ ถ้าบ่ได้ใส่ปลาแดกหนึ่งช้อนเนาะ คนๆ ค่ะ คนเสร็จเรียบร้อยเนาะ ป้าอ้วนจะใส่พริก เป็นเม็ดๆ นิดหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมผักชีที่เตรียมไว้นะคะเนาะ เทลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้แหละค่ะ คลุกๆ คือก้อยผ้าขี้ริ้วข้อยเนาะ ซิมเบิ่งค่ะ แซ่บแล้วพี่น้อง มากินนำกันเด้อ บัดนี้เด้อค่ะเด้อ มาค่ะ มาถึงขั้นตอนการกินแล้วนะคะเด้อ มีอีหยังแหน่ติ เสบียงมาเพิ่มค่ะ น้ำพริกกะปิ ไข่ต้ม ผักมาเป็นสวนค่ะ ผักกาดหิน แตง บะเขือ พริกหวาน แล้วก็มีบักถั่วเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ มาแซ่บๆกับป้าอ้วน คำแรกผ้าขี้ริ้วนะคะ ยำผ้าขี้ริ้ว ก้อยเนาะ บ่แม่นยำ ก้อยผ้าขี้ริ้วค่ะพี่น้อง ต่อค่ะ ต่อ ก้อยผ้าขี้ริ้ว มาเด้อพ่อแม่ พี่น้อง ลุงป้าน้าอา แซ่บนำป้าอ้วนค่ะ มีหน่อไม้ต้มพร้อม จักสิกินผักหยังค่ะ มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวดำมา ใส่มือเด้อค่ะเด้อ จั่งแซ่บเนาะ แซ่บ ผักชี ผักกาดหินนะว่าพริก บักเขือค่ะ เมื่อวานนี้ข้อยก็บ่ได้มีคลิปพี่น้อง ข้อยไปเมืองทอง บ่ได้เฮ็ดคลิป ฝนตกแฮงแฮง บ้านเฮาฝนตกอยู่บ่คะ กรุงเทพฯ มื้อนี้ไคแหน่แต่แดดออก แซ่บค่ะ ขอโทษสำหรับคนที่บ่กินเนื้อเด้อค่ะเด้อ บ่กินผ้าขี้ริ้วนำ <laughs> ผักชีลาวค่ะ ม้วน คุย ดำค่ะ แซ่บแฮง หิวข้าว น้ำพริกกะปิค่ะ แซ่บแซ่บ ไข่ต้ม จิ้ม จ้ำ น้ำพริกกะปิ ยั่วๆ แซ่บค่ะ มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะ รวมมื้อเดียว ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ มาค่ะ แซ่บ น้ำพริกกะปิแซ่บๆ เลยเนาะ ใบบัวบกค่ะ แค่ซ้ำในยังบ่ซ้ำ ยังบ่เซาซ้ำอยู่พี่น้อง พูดละค่อย คำใหญ่ๆ แซ่บค่ะ ผักชีลาว คือคำใหญ่ใช่ไหมพี่น้องคำนึง มื้อนี้เป็นวันเฮ็ดงานของไผหลายๆคนเนาะค่ะ แซ่บ เฮ็ดงานก็อย่าลืมพากันกินข้าวเที่ยงเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะ ฝากทุกคนเบิ่งเจ้าของดูแลเจ้าของด้วยค่ะ เดี๋ยวสิบ่สำบายอากาศกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลง ข้าวเหนียวกับติดมือเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้อง ไข่ค่ะ เอาจ้ำน้ำ จ้ำน้ำพริกกะปิ พี่น้องดำ แซ่บ ยั่วๆ เอิ้นอีกรอบแล้วเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บน้ำปลาอ้วน อันนี้ก็หน่อไม้ต้ม ซื้อมาจากตลาดค่ะ จิ้ม แซ่บคักค่ะ พี่น้องพาได้ พี่น้องพาหยัง พากันหยัง พากินหยังคะ พากันได้หยังกินคะ คิดบ่ออก เว้าผิดจนลิ้นพันกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ มันแซ่บหลายมันเลยคิดบ่ออก หิวข้าวอยู่หน้ามืดวะค่ะ มันก็เลยคิดบ่ออก <laughs> แซ่บค่ะ แซ่บๆนำกันเนาะ กินข้าว มาเว้ากันไป มาเบิ่งคลิปป้าอ้วนไป กินนำกันเด้อค่ะเด้อ แม่มาเด้อแม่ ขึ้นหยังก็ขึ้นฮอดแต่พ่อกับแม่ค่ะ แซ่บหลาย โอ้ย พี่ตูดนิ้วอีกแล้ว โอ้ย อุตส่าห์บ่ลืมนะคะ น้ำพริกกะปิเขาเจ้าแซ่บๆ พี่น้อง ตำบักแตง แซ่บค่ะ มากินข้าวนำกัน เม้นมาคุยกับข้อยหน่อยพี่น้อง ข้อยเหงา แซ่บคัก ลืมกินพริกหวานดำค่ะพี่น้อง กรอบมาก กรอบหลายค่ะพี่น้อง แซ่บ เอาไข่อีกก่อนเด้อพี่น้อง จิ้มน้ำพริกกะปิ คุยน้ำพริกกะปิ แซ่บแซ่บ แซ่บคัก ป้ามินมาเด้อ กินข้าว มานะ แซ่บ แซ่บคักค่ะ เอ้า มันจะดำกับดำเนาะพี่น้อง บ่ค่อยได้เว้าหยัง หิวข้าว ค่อยตื่นไปเฮ็ดงานแต่เช้ามื้อนี้ ตื่นแต่ตี 5 พุ้นนะคะ เนาะ เอ้า ป้าอ้วนจะขอลาเลยนะคะ กะป้าอ้วนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามป้าอ้วนหน่อยเด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งนำเพื่อบ่ให้พลาดคลิปป้าอ้วนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ป้าอ้วนก็ขอขอบคุณหลายๆ เลยค่ะเด้อ ขอบคุณพร้อมสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย